ฝนนี่ตกตรงเวลาทุกวัน
เดี๋ยวป้าไปเปิดเองค่ะ
ค่ะ
คุณหนูคะ มีแขกหน้าคุ้นมาขอพบหนูค่ะ
แขกหน้าคน งั้นให้เขารอที่ห้องรับแขกเลยนะคะ
เชิญที่ห้องรับแขกค่ะ
ท่าทางฝนจะตกหนักตกนาน
มีธุระอะไร
ความจริงผมไม่ได้มีธุระกับคุณหรอกนะ แต่ผมมีธุระ กับเพื่อนสนิทคุณ
แล้วแวะมาหาฉันทำไม หรือว่าคิดถึง
เอาที่สบายใจ เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เขาไหน
เขาไอ้เตไง มันอยู่ที่บ้านหลังเดิมใช่ไหม
งั้นมั้ง อ้าวแล้วนี่จะนั่งทำไมล่ะ ก็ไปหาเขาสิไอเต้นี่มันบ้านฉัน
คุณไม่เห็นเหรอว่าฝนมันตกอยู่
เห็น
แล้วจะให้ผมตากฝนไปหามันเหรอ
นั่นมันก็เรื่องของคุณมันไม่ใช่เรื่องของฉัน
เออ งั้นให้อ้อยขับรถไปส่งดีไหมคะ
ไม่ดี
ดีครับ
เฮ้ย
ให้อ้อยอะขับรถไปส่งคุณเขาเถอะหนูสี คุณเขาจะได้รีบพูดธุระให้เสร็จแล้วรีบกลับไป
ผมยังไม่กลับครับ
เขาไป อ้าว
ไหนๆผมก็มาแล้ว ผมต้องขอค้างต่อ คุณคงไม่ใจร้ายไล่แขก ให้กลับไปท่ามกลางสายฝนหรอกนะ
BUGABOO อินเตอร์